เราจะมาสปาทำความสะอาดกระเป๋ากันนะคะ ลูกค้า เห็นคราบไหมคะ คราบสกปรก จากการใช้งานนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนจะเป็นคราบลาๆด้วยนะคะ ลูกค้า ก็ด้านใน โอ้สกปรกมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เลอะมากเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ลูกค้า ฉีดเลยนะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้เลย 3-5 นาที ทำความสะอาดได้ทั้งตอนเปียกและตอนแห้งเลยนะคะ ฉีดไว้อย่างนี้แล้วลูกค้าก็นำไปทำความสะอาดได้เลย เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จ เราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะ คราบสกปรก งานกันนะคะ หลังจากที่ใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ ใช้ทำความสะอาดกระเป๋านะคะ คราบสกปรกหลุดออกไปหมดเลยนะคะ สีก็สวยขึ้นนะคะ ลูกค้า ไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ขจัดคราบต่างๆนะคะ ที่กระเป๋า นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ